สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องชาวยูทูบนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ <laughs> นี่
มันหลอดโซ่เลย
นี่สุดยอดนะครับ อยู่ช่องนิวรถไถซิ่งนะครับ นี่ซิ่งมากนะครับนี่ เห็นไหมทำโอแล้วครับนี่ <laughs>
เนี่ย
งัดนี่ เดี๋ยว ผมอีกทางหนึ่งก่อน นี่ผมไปทางนี่ นี่งัด
แต่แดงมันก็โลกคือเก่าออกมา
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ไอ้เก่าตัวนี้
เออ มันคือเก่าเลย บอกมันไปทางนี้
ห้างนี่วะ
เออ
เอา บ่ขึ้น โอ้ย
เอาเมื่อกี้เดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวว่าจะแก้ไขปัญหายังไง ความ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ปฏิลา
สวยนะสวย เก็บออกเก็บออกออก เห็นหรอ นี่ เห็นแล้วครับดูสภาพ นี่ น้ำมันเต็มเลย
เหลืออยู่หรอมั้ย
เอาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ที่เหนียวนี่ว่าแล้วในโซเดียงามๆเลยพี่ดี สมใจแล้ว <laughs> ในโซเดียเมื่อฝากแล้ว
อู้ว่าแต่ว่ามีเฟื่องอยู่ข้างหน้ากู โอ้ยมีผาเว้ย
มีเฟื่องเหรอ เฟื่องก้อนนี้ ผมเนี่ยมาเห็นแต่
ใช่ไปเฟื่องก้อนเดียวไปเห็นสังเกตได้
เห็นแต่ปีทองงางเลยพี่น้อง โอ้ย เอามารอดูก็ว่ามันจะติดไหม ตายละ ติดอยู่ ติดเสยบันเทิงศิลป์ เอาตัวนี้ออก เอาคอยแกะออกคือกันนี่ มันเบิดมันติดไหลออกอยู่
มีผาวะ
ไม่ลงคอย
เดี๋ยวมาเนี่ย เดี๋ยวไปผามาเนี่ยไหม
เอาผาไม่ได้นะ นี่ครับ มาที่นี่ควันมันสิออกโทษนะ
แล้ว
ฮะ
ดี
มีอยู่ นี่ก็เพิ่งค้นมานะครับเฟือง อัด จอยแล้วครับ <laughs> ใน
จะไว้หน้าเปล่าวะ
โอ้ย
จะไว้หน้าโต
มันเต็มเลยครับพี่น้อง หมอกล้องผมมีนอดิกได้ครับพี่น้อง นี่
ไม่เป็นแรงดอกกันเลย
<laughs> นี่สุดยอดว่ะ
ดูสดดูสด
<laughs> โอ้ยมึงอะไรบักแห้ง เหี่ยวอะไร
อ๋อมันออกมาจากเครื่อง
ขอเงินเมียมาซื้อเด้อน้ำมันเครื่องน่ะ
ไม่อยากเราเบิร์กันลูกเองอะไรก็
เบิกเงินมืออื่น โอ้รับเงินแล้วบ่
เดี๋ยวเราจะหายไปด้วยมันถือว่าหายเลย
โอ้ย มันข่อยให้วันจันทร์เหมือน
แรงเลย
โอ้ยอยู่หน้ารถพุ่น นี่ บรรยากาศนะครับ โอ้ยหมดหนาเลยปะ เนี่ยครับสวัสดีเหรอ โอ้ย มึงคนละครับ
เครื่องก้อนเดียวเป็นเหตุสังเกตได้
จะยังบ่เนี่ยมันยังพอยางครับพี่น้อง รถกวม รถกวมนั่งหัวเสียแต่ครับ
เออ ยี่ได้ตำรวจจะคล้องเลย
นั่งหัวเสียแต่นะครับ
เอ้ยเนาะ
นี่ก้อนนี้นะครับนี่เฟื่องก้อนนี้ พอเราก็ยังห้วย
ก็
ถอน
เครื่องก้อนเดียวเป็นเหตุสังเกตได้ อ่า
แล้วผมตอนนั้นก็ ไถนาครับเอาล้อยางไถ ขวบเหมือนกันนะครับดิ นี่น้ำมันก็ไหลแบบนี้เหมือนกัน
อ๋อใช่ป่ะ
โอ้สุดยอดนี่แก๊สตัวนี้ออกเลย
แต่เขาอยู่ประแจก็มีอยู่ป่ะ
เบอร์อย่างเบอร์10ป่ะ
เออ เอาไว้ก็โตตัวไงวะ
โอ้ย
มันเชื่อไปหรอ
<laughs> อย่างไม่ยังไก่เดี๋ยววะ <laughs> ดูจมหนา
นี่ห้องไทย
นี่
นี่ยังไงนี่
อย่าหาทำนะครับพี่น้อง
หน่อยแท้
โอ้น้ำมันเนี่ย เช็ดออกเนี่ย เหมือนใหม่แล้วครับเนี่ย เช็ดดีๆนะเหมือนใหม่ฮะ ขนยังไม่เสร็จเลยนะครับ แล้วผมก็
นี่ผมว่าจะเลย
เอาขึ้นยังไม่หมด แล้วความผมก็เลย รีบมาถ่ายเลย คงไม่เป็นอะไรมากนะครับเนี่ย
อันนี้ก็ยังเดี๋ยวมาขอไม่ค่อย
คงไม่ค่อย ทอนี่ความบ่
รวมที่ คิดดิน
โอ้ขวไหมมึง ขวไหมมึงขวไหมมึง อย่าเย็นดีอย่าเย็นดี เวลาขวมนี่ทำโอเลยครับ มันเฮียไปแล้วเฮียไปเลยกับน้ำมันเนี่ย ก็ขึ้นได้แล้วครับ นี่ครับ เวลาขับรถก็ระวังหน่อยนะครับเนี่ย แล้วคนฟางอัดเนี่ย
เป็นความเร็วอยู่ผมขี่ได้
ดูนะครับฟางอัด เต็มกันนานแล้วครับเนี่ย
ขี่คอยได้หรอมันขี่เร็วเลย
ถ้าขี่เร็วผมว่าไม่เหลือหรอกครับเนี่ย น้ำมันหมดไหม
เสียง ตัวเรือเลย โอ้เรืออยู่
เหลืออยู่เหลืออยู่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับมันก็ไม่เป็นอะไรมากครับ แค่รถคว่ำเฉยๆ นี่ ยังไม่หมดเลย คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ